สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลูกค้ามีโจทย์ท้าทายมาให้อีกแล้ว คือน้องทักมาตอนดึก feel แบบขอความช่วยเหลือมาก น้องบอกว่าน้องเพิ่งไปยืด volume มาได้1วัน แต่เรามองว่ามันตรงมาก น้องถามว่าเราสามารถแก้ทรงให้ได้ไหม เราก็เลยถามน้องว่าน้องอยู่ไกลไหม สะดวกเข้ามาให้ดูก่อนหรือเปล่าคะ เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าจะแก้ให้ได้100%ไหม คือที่ร้านยังไม่ได้รับทำเคมีด้วย ก็เลยยังไม่กล้ารับปากน้องว่ามันจะออกมา perfect เราก็จะแก้ปัญหาน้องด้วยการตัดแล้วก็สอนน้องเซตเพื่อน้องจะได้มีความมั่นใจมากขึ้น ก็จะแก้ได้มากน้อยแค่ไหนออกมาประมาณไหนมาดูกัน
All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head. Every time you move, you're looking like you're dancing. I think that you could have it. Everything you do, I wanna do with you.